สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษได้ดำเนินการจัดสร้างตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2524 ตามพระกระแสรับสั่งของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่ว่า สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ต้องจัดให้ร่มรื่น ร่มเย็นและสวยงาม รักษาธรรมชาติไว้ ไม่ต้องให้ใหญ่โตมากนัก ให้ประชาชนได้เข้าไปใช้ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น โดยกระทรวงศึกษาธิการ มอบหมายให้จังหวัดศรีสะเกษรับผิดชอบดำเนินการจัดสร้าง และแต่งตั้งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานคณะอนุกรรมการดำเนินการจัดสร้าง ซึ่งมีผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษเป็นคณะอนุกรรมการและเลขานุการ เพื่อความเหมาะสมและเหตุผลหลายประการ จังหวัดศรีสะเกษได้มอบหมายให้วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษเป็นหน่วยงานรับผิดชอบโดยตรง ในการดำเนินการก่อสร้างและดูแลรักษาสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2524 เนื่องจากสถานที่ก่อสร้างสวนสาธารณะแห่งนี้เป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษบนพื้นที่ 237 ไร่ แบ่งเป็นพื้นที่อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ 30 ไร่ สภาพทั่วไปมีสภาพพื้นที่เป็นที่ราบสูงต่ำตามธรรมชาติ มีลำห้วยสองสาย คือลำห้วยปูนใหญ่และลำห้วยปูนน้อยมาบรรจบกันทางทิศเหนือของสวน ซึ่งลำห้วยดังกล่าวในปัจจุบันได้ใช้เป็นแหล่งกักเก็บน้ำเพื่อควบคุมระบบน้ำใต้ดิน และระบบให้น้ำกับพันไม้นานาชนิดภายในสวน และใช้เป็นแหล่งอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำหลายชนิด สามารถใช้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ แหล่งศึกษาทางธรรมชาติของประชาชน จากสภาพเดิมที่เป็นป่าธรรมชาติที่วิทยาลัยได้สงวนรักษามาเป็นเวลานาน มีพันไม้หลากหลายชนิด ซึ่งมีถิ่นกำเนิดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เช่น ลำดวน ประดู่ พะยูง ตะแบก มังคุดป่า ชะมวง มะซ่าน เป็นต้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีต้นลำดวน ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำสวนมากกว่า 40,000 ต้น ซึ่งเป็นไม้ดอกหอมที่สำคัญของไทย และยังเป็นต้นไม้สัญลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษในปีพุทธศักราช 2567 มีจำนวนผู้ใช้บริการในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์และโครงการอนุรักษ์และรวบรวมพันธุ์สัตว์ป่าจำนวน 8,733 คน การดำเนินงานของสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษประจำปีพุทธศักราช 2567 จัดให้มีการดูแลและปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในสวน โดยจ้างคนงานเพื่อดูแลสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษเป็นการเฉพาะ จำนวน 32 คน กำหนดอัตราค่าจ้างวันละ 332 บาท ได้กำหนดผู้รับผิดชอบดูแลพระราชานุสาวรีย์ ฐานพระราชานุสาวรีย์ ภูมิทัศน์รอบฐาน ต้นลำดวนทรงปลูก สนามหญ้า สวนหย่อม จำนวน 3 คน ส่งผลให้พระราชานุสาวรีย์มีความสง่างาม ฐานประดิษฐานพระราชานุสาวรีย์ ต้นลำดวนทรงปลูก ภูมิทัศน์ สวนหย่อมในบริเวณพระราชานุสาวรีย์มีความสวยงาม ประชาชนที่มาเที่ยวชม แวะสักการะองค์พระราชานุสาวรีย์ได้มีความร่วมมือเป็นอย่างยิ่งในการปฏิบัติตามข้อกำหนด ส่งผลให้พระราชานุสาวรีย์มีความสง่างามแก่ทุกคนที่ได้พบเห็น ในส่วนของการดูแลสภาพภูมิทัศน์ของสวนสมเด็จกำหนดผู้รับผิดชอบจำนวน 13 คนสำหรับดูแลต้นไม้ ผลไม้ สวนหย่อม ไม้ดอก ไม้ประดับ สนามหญ้า รักษาความสะอาด จัดเก็บขยะ ความเรียบร้อยต่างๆ โดยแบ่งพื้นที่หลักๆ ได้แก่ พื้นที่ป่าไม้เดิมเป็นป่าธรรมชาติ พื้นที่ต้นลำดวน พื้นที่อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ พื้นที่เก็บน้ำและรักษาพันธุ์สัตว์น้ำ พื้นที่พักผ่อน และลานกิจกรรม พื้นที่สวนหย่อม และพื้นที่สิ่งก่อสร้าง การดูแลโครงสร้างพื้นฐาน อาคาร และสิ่งก่อสร้าง กำหนดผู้รับผิดชอบจำนวน 7 คน สำหรับผู้ดูแลโครงสร้างพื้นฐานและอาคารสิ่งก่อสร้าง ภายในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษโดยการทำความสะอาด บำรุงรักษา ซ่อมแซมในส่วนที่ชำรุด ให้สามารถใช้การได้ดี เพื่อบริการประชาชนที่มาพักผ่อนหย่อนใจ นักเรียนนักศึกษาที่มาศึกษาเรียนรู้นอกห้องเรียน โดยมีสิ่งก่อสร้างดังนี้ ศาลาที่ประทับจำนวน 1 หลัง ศาลาที่พักจำนวน 16 หลัง ห้องน้ำห้องสุขาจำนวน 4 หลัง ห้องสุขาประติมากรรมตอไม้จำนวน 4 หลัง ห้องสุขาประติมากรรมตอไม้คนพิการและผู้สูงอายุจำนวน 1 หลัง อาคารสำนักงานจำนวน 1 หลัง สนามเด็กเล่นพร้อมเครื่องเล่นจำนวน 1 จุด น้ำพุประติมากรรมดอกลำดวนจำนวน 2 จุด ซุ้มประตูและป้ายชื่อจำนวน 1 หลัง ป้อมยามรักษาการจำนวน 1 หลัง ม้านั่งสนามจำนวน 30 จุด อาคารระบบประปาผิวดินจำนวน 1 หลัง ลานจอดรถคสล.จำนวน 2 จุด อาคารจำหน่ายอาหารจำนวน 1 หลัง อาคารเก็บวัสดุเครื่องมืออุปกรณ์ เครื่องจักรกลจำนวน 1 หลัง เรือนเพาะชำจำนวน 2 หลัง อาคารโรงสูบน้ำจำนวน 1 หลัง อาคารแสดงผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อป น้ำตกหินเทียมเลียนแบบธรรมชาติ มีการปรับปรุงพัฒนาก่อนหน้าและหลังภายในสวนสมเด็จยกตัวอย่างเช่น น้ำดื่มสวนสมเด็จ สะพานคู่รักก่อนและหลังจะพัฒนา ก่อนซ่อมหลังซ่อม จุดติดตั้งระบบนับคนเข้าสวน ป้ายพูดได้ 3 จุดเป็นต้น การดำเนินการตามพระราชดำริขององค์สภานายิกา ในส่วนของเรือนเพาะชำสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษได้จัดคนงานสวนจำนวน 2 คนดำเนินการขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับ บนพื้นที่ดำเนินการ 2 ไร่ เพื่อให้มีพันธุ์ไม้ต่างๆ ใช้ในการปรับปรุง ตกแต่งสภาพภูมิทัศน์ภายในสวน ซึ่งสามารถดำเนินการเพาะขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับ ได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อเนื่อง งานประชาสัมพันธ์กิจกรรมของสวนสมเด็จ ได้จัดทำแผ่นพับแนะนำสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมของสวน นอกจากนั้นการจัดกิจกรรมต่างๆ ภายในสวนของหน่วยงานภายในจังหวัด ยังได้ประชาสัมพันธ์ทางรายการวิทยุ เกี่ยวกับบรรยากาศของสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษกิจกรรมเด่นที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษได้จัดขึ้นในระหว่างปีพุทธศักราช 2567 ได้แก่ งานเทศกาลดอกลำดวนบานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทย ปีพุทธศักราช 2567 จัดขึ้นในวันที่ 6 ถึง 10 มีนาคม 2567 จัดโดยจังหวัดศรีสะเกษจำนวนผู้เข้าร่วม 50,000 คน งานกิจกรรมแข่งขันกีฬาเปตองในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษในวันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2567 ผู้เข้าร่วมงานจำนวน 50,000 คน กิจกรรมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์ 49 รูป เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในวันที่ 21 ตุลาคม 2567 ผู้เข้าร่วมงานจำนวน 569 คน พิธีเทิดพระเกียรติและมอบรางวัลแก่บุคลากรดีเด่นด้านพยาบาล เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในวันพยาบาลแห่งชาติ และวันทันตสาธารณสุข เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่ทรงมีคุณาปการต่อพสกนิกรชาวไทย และเพื่อให้ประชาชนได้แสดงความจงรักภักดีในวันที่ 21 ตุลาคม 2567 ผู้เข้าร่วมงานจำนวน 569 คน กิจกรรมงานครบรอบวันเกิดฮิปโปโปเตมัส น้องหอมแดง จัดขึ้นทุกเดือนโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 13 พฤศจิกายน 2567 ครบรอบ 1 เดือนเป็นต้นมา จำนวนผู้เข้าร่วมงาน 2,000 คน กิจกรรมเว้ากันยามเช้า ชาวศรีสะเกษสภากาแฟโรบัสต้าศรีสะเกษจัดขึ้นวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ผู้เข้าร่วมงานจำนวน 400 คน การพักผ่อนหย่อนใจและการท่องเที่ยวในปีพุทธศักราช 2567 มีโรงเรียน หน่วยงานเทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบล ในเขตพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดใกล้เคียง มีหนังสือขอเข้าเยี่ยมชมสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษจำนวนนักเรียน 50,668 คน คณะครู อาจารย์ และผู้ปกครองจำนวน 12,298 คน การพักผ่อนหย่อนใจและการทัศนาจรของประชาชนทั่วไปในจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดใกล้เคียง เข้าเยี่ยมชมและพักผ่อนในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษในปีพุทธศักราช 2567 จำนวน 295,286 คน และนี่คือการดำเนินการของสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษในปีพุทธศักราช 2567 ที่เราได้ดำเนินการบริการประชาชนในทุกภาคส่วนอย่างมีประสิทธิภาพ